ปเปิ้ลของเรา ได้หนึ่งถังแล้วก็ ใส่ถุงอีกนะคะ เยอะเลยทุกคนแล้วก็ อยู่ในโถนี้อีก สวัสดีทุกคนจ๋าวันนี้ถึงเวลาเก็บแอปเปิลค่ะ แอปเปิลเราก็จะเน่าหมดแล้วนะคะ <laughs> ค่ะแต่ไปเก็บเห็ดหลายวันนี้พี่ขุนชวนเก็บแอปเปิลตั้งนานแล้วค่ะ ไอ้ก็ผัดวันประกันพรุ่งมาเรื่อยๆนี่เพื่อนบ้านก็ถามนะไอ้เมื่อไหร่จะเก็บแอปเปิลแกถาม เดี๋ยวไอ้จะเอา พวกนี้ค่ะที่เรา เขาเรียกอะไรนะ ไอ้ตะข่ายเนี่ยค่ะ แล้วไอ้ก็เย็บเชือกผูกเนาะ พี่ขุนอยู่ทางนั้น โอเคทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ต้องหา นิดนึงว่าไอ้ผูกยังไง โอ้โห ดูความแดงฉ่ำ ทุกคน ความแดงฉ่ำคือ เนี่ยนะคืออีอีอีพวกหอยเนี่ยทุกคนเห็นไหม มันปีนขึ้นมา มันคลืบคลานขึ้นมา ไอหอยประเภทนี้นะคะ น่าเกลียดมากดู ความดกความหนา แต่ว่ามันจะได้ดีสักกี่ลูกเพราะว่าดูแล้วเมื่อสักครู่มันจะมีพวกตัวต่อ ตัวต่อมันก็จะชอบกินนะมันก็จะเจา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 ะลงไปทุกคน
Behöver du en sax med dig eller något?
แอม นี่ไงนี่ไงทุกคนดูเนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็คือเป็นรอย ไม่แน่ใจว่าตัวต่อหรือตัวนกนะที่มันเจาะเข้าไป นะคะ มันเจาะทำความเสียหาย เนี่ยอันนี้จะเป็น ลักษณะนี้น่าจะเป็นหนอน ว่าสอดือ
Jag har ingen sax med dig eller kniv eller något.
ไหน พี่ขุนบอกว่าไอเก็บได้เยโย ตรงนี้ก็จะยังเขียวโอ้ยแสงจ้าไปหน่อย เดี๋ยวเราจะเก็บก่อนแล้วก็ไปคัดทีหลัง ต้องเก็บแล้วค่ะเพราะว่า ไม่มีเวลาแล้ว อืมหืมหืม อุ้ย อันนี้สวย แสงจ้าไปหน่อยเนาะ อ่าตาตา พี่ขุนยังเอาตะข่ายออกไม่หมด จริงๆมันต้องหมุนอย่างนี้แหละทุกคน นี่อันนี้ เดี๋ยวจะให้ดูลูกนี้ลักษณะของเขาก็ จะเป็นรอยแตกนี้นะคะ แต่มันกินได้เพราะยังแข็งแล้วเราก็ไป เราก็จะไปเฉือนออก โอ้โห อื้ออุ้ย นั่งคุกเข่าอุ้ยลูกนั้น ลูกนี้ยังลูกนี้น่าจะอยู่ข้างในเนาะ มันก็เลยยังขาวอยู่เห็นไหม อืมแล้วแล้วอีหอยทากอะทุกคนดู ไเก็บต้มกินได้ไหมเนี่ย <laughs> กินได้ไหมหอยทากอันนี้ กินก็คงไม่มีพิษหรอกเนาะ <laughs>
Nej, vi får klippa sönder det här nätet. Jag orkar inte hålla på.
พี่ขุนบอกว่าฉันจะทำการตัด ตะข่ายนี้ทิ้งเลยฉัน ฉันไม่อดทนละ <laughs> ทุกคนเอาไว้ตรงนี้เดี๋ยวมันจะล้น ไอ้เห็นไหม <laughs> นี่ เราจะต้องพยายามไม่ให้มันกิ้งไปที่บ้านเพื่อนบ้าน อันนี้เราก็จะ <laughs> เราก็จะอันนี้ได้อยู่นะพูดถึงอ่ะ เนี่ยค่ะ แต่เราก็เอาไว้ให้นกกินค่ะเอากองไว้นี่เดี๋ยวเราจะเอาไป หรือพวกกวางอ่ะเขาจะชอบเนาะเอาไปทิ้งที่ป่า เห็นเขาขายนะพันใน พันนี้แหละค่ะ Discovery เมื่อวานนี้ไป อีก้า ไปอีก้านะคะไปห้างห้างซูเปอร์มาร์เก็ตไปซูเปอร์มาร์เก็ตเขาขายกิโลละ สามสิบแปดโครนค่ะ สามสิบแปดโครนนะคะ อืม มีหมดหรือยังกิ่งนี้เอากิ่งนี้ แวบโอ้โห ทุกคนดูข้างใน เฮ้ยก่อนจะเก็บไปเนี่ยขอถ่ายรูปก่อนได้ว่า <laughs> เนาะมันสวยมากตรงนี้ เดี๋ยวนะอึ๊ส เอ้ย ตะกี้ไอเห็นแมลงเข้าไปข้างในชัดเจน ทุกคนโอ้ย มันกิ้งตกมันสุกงอมมาก ไอ้ อืม มันต้องเก็บสองมือนะเนี่ยมือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งเก็บก็
På nätet.
อ๋อ
Det går inte nästan annars.
นี่ไงฟอละ เยอะเดี๋ยวโอ้โหรูปนี้หลุดเลย
Vill du ha en skål till?
อ๋อดีโมเซ แฮ่ทอเดน หนักนะเนี่ย
Tar du den? Jag har det.
อ๋อ ทุกคนแป๊บนึง ลูกนี้เดี๋ยวเราจะ เอาไปชิมเลยนะ Jag ska smaka på en som var väldigt fin. Vill du smaka? Jag ska smaka.
Inte nu, jag måste göra klart.
Jag vill smaka nu. นี่ลูกนี้ อาจจะชิมลูกนี้เดี๋ยวแป๊บนึง อาจจะแยกไว้ลูกนี้สวยมาก เพราะว่ามันหลุดออกมาจากขั้วเลยเมื่อสักครู่ เอาไว้นี่ก่อน ท่าทางจะมีหนอนนะคะ นี่ โอ้ย หล่น ทุกคน มันทำไมยากจัง บางลูกมันก็ยาก เพราะมันยังแบบ ยังไม่งอมเต็มที่ไง แต่เราต้องเก็บแล้วนะคะ อืม โอ้ยนี่กัน มัน โอ้ เป็นรู อืม
Ja, vi kan väl se.
พี่ขุนให้เก็บลงหมดแต่ว่าบางอันไหนก็บอกว่ามันยังเขียวๆอยู่เนาะ แต่ว่ามันกินได้อยู่ทุกคนมันก็ พอเราเก็บไปแล้วเอาไปบ่มไว้มันก็ มันก็จะหวานอู้ดูพวงนี้สิ ดู สามลูกอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวเอาลูกนี้ก่อน อ่ะ อู้ สวยมาก มีแตกๆนิดหน่อย นี่เราจะเอานี้ ปั๊บ ขั้วหลุดทันที โอ้โหปีนี้แอปเปิลเราแบบ สวยอะทุกคน นี่ว้าว สวยมาก เราจะเหลือไว้ไม่มาก นะคะ น่าจะถึงสิบลูกหรือเปล่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ ตัวที่มันยังแบบ คือมันยังเขียวอะเนาะ เอาเก็บไว้นี่ค่ะ เก็บไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวไปดูผลงาน ทุกคนแอปเปิลค่ะแอปเปิลของเรา ได้หนึ่งถังแล้วก็ ใส่ถุงอีกนะคะ เยอะเลยทุกคนแล้วก็ อยู่ในโถนี้อีก จ้ะ น่าจะเป็นร้อยลูกนะ เดี๋ยวไอจะ ลองคัดเลือกดูเนาะ ก่อนจะไปเดี๋ยวจะมาชิมแอปเปิลให้ทุกคนดูก่อนนะคะ มันจะมีตัวต่อตัวหนึ่งอ่ะที่มันชอบกินนะมันก็จะบินอยู่รอบๆ หวานแล้วลูกนี้หวาน อืม <laughs> อร่อย ทุกคนอร่อยมากเลย อืม ข้างในเขาจะเป็นแบบ สีชมพูชมพูนะคะ ที่เนื้อเขา อืม อร่อยทุกคน
ทุกคนจ้า ไอคัดแอปเปิลแล้วนะคะ ได้ที่แบบดีจริงๆอ่ะ ประมาณ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ผลเท่านั้นค่ะ ก็คือฝั่งนี้นะคะที่ไอจัดเรียงไว้นะคะ ประมาณนี้ นะคะ แต่ว่าไอ้ที่ว่าดีนี่ก็คือ มีรอยบ้างนะ มีรอยบ้างเดี๋ยวจะให้ดูอย่างเช่นผลนี้ค่ะ ซึ่ง ไทยทำแบบนี้ก็ไม่โฟกัส ตึงดึงดึงมันก็ไม่โฟกัส ทุกคน โอเค ต้องใช้มือช่วยนะคะ มือจิ้ม นี่อย่างผลนี้ นะคะ เขาก็จะมีรอยแบบเหมือนมีนกมาเจาะนะคะ นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าความเสียหายคือไม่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 ลึกมากนะคะ ไอ้ก็จะเอาเอาเก็บไว้นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ เอ่อเราจะมาดูนะคะ ส่วนที่เขาเสียหายนะคะ ว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงเนาะ ผลที่เสียหายนะดูเผินดูผิวเผินนะเหมือนว่าสวยจังเลยนะคะ เหมือนว่าสวยจังเลย แต่ทุกคนอย่างเช่นดูลูกนี้นะคะ เรามาดูตรงหัวมันเนี่ยค่ะ ตรงหัวมัน มันจะมีรอยเจาะนะคะ ทุกคนรู้ไหมว่า จากการที่เราไปเก็บแอปเปิลเราก็จะเห็นว่ามันจะมีตัวต่อตัวหนึ่งอ่ะ มันจะไปเจาะนะคะ เจาะ เพื่อจะดูดกินน้ำหวานข้างในนะคะ แล้วก็มีมีแมลงตัวหนึ่งนะคะที่ ที่มันจะเหมือนมีเขี้ยวสองอัน คล้ายๆแมงป่อง แต่มันแต่มันไม่ใช่แมงป่องนะ คือเขาเรียกแมลงอะไรก็ไม่รู้นะคะ ที่มันจะมีหางแหลมๆอ่ะ ตัวนั้นแหละ ไอเห็นนะคะ มันเข้าไปอยู่ในรูนี้ทุกคน มันร้ายมากเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นนกเนี่ยเขา นกเนี่ยเขาจะชอบ เจาะเป็นรูใหญ่หน่อยนะคะเป็นเป็นรอยรอยรอยใหญ่ๆแต่อย่างตัวนี้น่าจะเป็นตัวตัวต่อ นะคะเห็นไหม ความที่แบบมันเข้าไปลึกๆอะนะคะแต่ตัวนี้เราจะไม่ทิ้งนะคะเราก็จะใช้วิธีการคือล้างให้สะอาดแล้วก็ผ่าครึ่งผ่าครึ่งนะคะแล้วก็เฉือนเอาส่วนที่เสียทิ้งแล้วก็ส่วนที่ดีอ่ะไอก็จะไปทำมูสนะคะทำแอปเปิลแอปเปิลมูสค่ะหรือว่าพี่ขุนเขาก็จะเอาไว้กินกับข้าวโอ๊ตเขาด้วยอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพี่ขุนเขาไม่อยากกินน้ำตาลเนาะเขาก็จะกินแบบสดๆเลยอย่างตัวนี้เห็นไหมทุกคน ตัวนี้ก็คือเสียหาย จากสาเหตุอะไรไม่ทราบนะคะคือมันเป็นรูอ่ะทุกคนดูนี่ดูดู นะคะ น่าเสียดายมากเลยคือดีหมดเลยดูฝั่งนี้สวยไปหมด พอมาดูฝั่งนี้แปว <laughs> ก็ไม่เป็นไรค่ะเราเราปลูกแบบตามมีตามเกิดไงเนาะ ตัวนี้ไอ เฉือนทิ้งนะคะ ฝั่งนี้ก็สวย รสชาติดีมากเลยรสชาติเขากำลังอร่อยพอดีค่ะคือแบบมีความเปรี้ยวน้อยลงมากๆเลยถ้าถ้าเก็บช่วงต้นเดือนสิงหานี่กินไม่ได้เลยมันจะเปรี้ยวเยอะหน่อยนะคะดูลูกนี้ค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ลูกนี้เนาะ โอเค วันนี้ก็เดี๋ยวฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะไอ้ผลที่เสียหายนี่ไอ้ว่าเกินเกินห้าสิบห้าผลนะคะ เกินห้าสิบห้าแน่นอนนะคะส่วนที่ดีก็คือได้มาห้าสิบห้าก็ถือว่าดีแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะเอาไปไว้ฝากคุณปู่คุณย่าด้วยค่ะทุกคน วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ